แซนยืนยันคำเดิม แตงโมฉี่ท้ายเรือ ตอบสั้นๆ หลังชาวเน็ตแฉคลิปปาร์ตี้บนเรือ เมื่อเวลา 17:20 น.ของวันที่ 3 เมษายน นายวิสาพัฒน์หรือแซน เปิดเผยภายหลังให้ปากคำกับตำรวจนานกว่า 4 ชั่วโมง แซนเปิดเผยว่า ยืนยันว่ายังให้การเหมือนเดิม คือแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ ซึ่งวันนี้ตำรวจแจ้งข้อหาเดียว ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรส่วนเรื่องคลิปที่ปรากฏว่ามีปาร์ตี้ล่าสุดที่สะพานพระราม 8 นั้น ตนยังไม่เห็น หลังยื่นประกันในวันนี้จะมีนัดรายงานตัวครั้งแรกวันที่ 11 เมษายนนี้